หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนรัชประภาวิทยาคม วันนี้เราจะมานำเสนอโครงงานการทำสบู่ขมิ้นชันน้ำผึ้งค่ะ ดิฉันนางสาวสุวพัฒน์สวนแก้วค่ะ
ดิฉันนางสาวรัตธิดาโกนดค่ะ
ดิฉันนางสาวอมรรัตน์แพทย์อินค่ะ
โดยมีผู้อำนวยการชื่อผอ.จิรพันธ์มุกดารัตน์ค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และได้มีสโลแกนว่ากินร้อนช้อนกลางล้างมือ ทางกลุ่มของทางกลุ่มของพวกเราจึง ได้จัดทำโครง งานโดยบูรณาการสเต็มศึกษาเพื่อจัดทำโครงงานการรณรงค์ลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยการล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่จึงได้จัดทำนวัตกรรมสบู่ขมิ้นชันน้ำผึ้งจากของจากของดีอำเภอบ้านตาขุนมาเป็นวัตถุดิบในการจัดทำโครงงานค่ะ โดยผ่านหลักการการออกแบบกิจกิจกรรมสบู่ขมิ้นชันน้ำผึ้ง ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษาค่ะ
ค่ะ เพื่อวัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อให้มีประสบการณ์ในการประกอบอาชีพจำหน่ายสินค้าและสบู่สอง สามเพื่อเห็นช่องทางและมีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพและจำหน่ายสบู่ สี่สามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียน มาประกอบการปฏิบัติโครงโครงงานได้อย่างเหมาะสม ห้า การวัดและประเมินผลในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยี เป้าหมายของโครงงานเพื่อให้นักเรียนที่สนใจได้ นำไปจัดทำโครงงานค่ะ
ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการดำเนินโครงงานมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง กลีเซอรีน สอง น้ำผึ้ง สาม ผงขมิ้น สี่ หม้อต้ม ห้า เตาไฟฟ้า หก ไม้พาย เจ็ด ช้อนตวง และ แปด แม่พิมพ์สบู่ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินโครงงานสืบเนื่องมาจากปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น กลุ่มของดิฉันจึงศึกษาขั้นตอนวิธีการทำ วิธีการทำสบู่ และก็ได้ริเริ่มการทำสบู่โดยจะจัดจำหน่ายในก้อนละ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า บาทค่ะ วิธีการทำสบู่ เริ่มจากการนำกลีเซอรีนใส่ลงไปในหม้อต้มค่ะ เมื่อกลีเซอรีนละลายแล้ว ให้นำผงขมิ้นชันและน้ำผึ้งใส่ลงไป คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว ให้นำเทใส่ลงในแม่พิมพ์สบู่ค่ะ รอให้ตัวสบู่เย็นและเซ็ตตัวลง แล้วก็แกะใส่บรรจุภัณฑ์พร้อมจัดจำหน่ายค่ะ
โดยค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงงานนะคะก็คือ หนึ่ง กลีเซอรีน หนึ่ง กิโลกรัม ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สอง ผงขมิ้น สิบห้า บาท สาม น้ำผึ้งแท้ ยี่สิบ บาท รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำโครงงานการทำสบู่ขมิ้นชันน้ำผึ้ง หนึ่ง ช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้ สอง เป็นรายเป็นอาชีพที่ทำรายได้ระหว่างเรียน สาม สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น สี่ วัดและประเมินผลวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ ตั้งแต่ในวัตถุดิบการทำนะคะ ก็คือทางโรงเรียนเราเดิมที่จะ เลี้ยงผึ้งอยู่แล้ว แล้วก็ในชุมชนนั้นก็คือจะขึ้นชื่อในเรื่องของขมิ้นชัน ก็เลยร่วมกันผลิตแล้วก็ออกจำหน่ายร่วมกันค่ะ ถ้าเป็นส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นทั้งใน Facebook แล้วก็ เป็นเนี่ยใช่ค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าโอท็อปในการขายนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวค่ะ
ยอดจำหน่ายเป็นยังไงบ้าง
ยอดจำหน่ายในแต่ละวันก็คือจะขึ้นอยู่กับปริมาณนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวด้วย แล้วก็อย่างนั้นค่ะ
เราเราแบ่งเวลายังไงกับการออกไปทำงานข้างนอก
ก็คือจะเป็นช่วงของเสาร์อาทิตย์ก็คือในตอนที่ไม่มีการเรียนการสอน แล้วก็มีภาระงานที่ไม่เยอะมาก
อ่าพูดอะไรเพิ่มเติมจากเมื่อกี้
เออพี่ๆน้องๆที่อยู่ในชุม อยู่ในชุมนุมและก็ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ค่ะ ออกไปขายด้วยค่ะค่ะ
ค่ะ ถ้าใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ถ้าใน Facebook นะคะก็จะมีเพจของโรงเรียนรัชประภาวิทยาคมนะคะ ซึ่งก็ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สาม สี่ หก ศูนย์ เก้า สาม ค่ะ
ที่โรงเรียนได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้หน่อยนะเดี๋ยวถ่าย